ประสบปัญหากับอะไรครับ
จริงๆแล้วตรงเนี้ยเป็นจุดที่เล่นเซิร์ฟดีที่สุดในจังหวัดจันทบุรีนะครับ มีนักท่องเที่ยวเนี่ยมาเล่นที่เนี่ยเยอะมากนะครับ แต่ว่า ปัญหาเนี่ยมันเกิดจากคันกั้นคลื่นนะครับ ที่มันพังทลายลงมานะครับ มันจะมีพวกเศษปูน เศษหินแล้วก็เหล็กนะครับ เหล็กเนี่ยตอนแรกสร้างไว้เนี่ยมันไม่แหลมหรอก แต่พอมันโดนน้ำกัดเซาะเนี่ยมันกลายเป็นเหล็กแหลมนะครับ แล้วก็พวกเราเนี่ยที่มาชาว เซิร์ฟเฟอร์ที่เล่นเซิร์ฟกันเนี่ยก็ได้รับปัญหาก็คือบางคนโดนเหล็กทิ่มบางคน ไปเหยียบปูนที่มันแตกหักนะครับ ขึ้นมาได้รับบาดเจ็บนะครับ มันน่าเสียดายมากเพราะว่า บอกไปแล้วว่าที่เนี่ยเป็นที่ที่เล่นเซิร์ฟดีที่สุดในจังหวัดจันทบุรี ซึ่งเซิร์ฟเฟอร์เนี่ยทั่วประเทศมาเล่นที่นี่กันนะครับ บางคนได้รับบาดเจ็บก็ไม่กล้ามาอีกก็น่าเสียดายนะครับ
หาสบาย
พอมาแถวครับ แล้ว
หาหอยอะไรครับ
หอยเสียบค่ะ
แล้วได้มากไหมครับ
ไม่ค่อยมีอะค่ะ
คือตอนนี้กับเมื่อก่อนมันต่างกันเยอะไหมครับ
ต่างกัน
มันต่างกันเพราะอะไรครับเนี่ย
ก็ไม่รู้นะว่ามันเป็นที่อะไรแต่ว่าตั้งแต่ทำแนวกันคลื่นเนี่ยของมันก็มีน้อยลง
ขวางเหยียดเหยียบยุบนะ แต่ว่า ต่อไป10 ปีหาดก็จะยุบหมด ในอนาคตหาดก็จะยุบ
อ๋อ
เพราะว่าอะไรมันน้ำทะเลเซาะไปข้างล่าง คน ที่ก่อสร้าง
ฐานรากฐาน
รากฐานของก้อน
เหมือนเขาเรียกว่าดานใช่ไหมคะจริงๆมันก็คือก้อนทรายที่โดนอัดแน่นอยู่ใต้พื้นนะคะที่มัน ออกมาอยู่บนพื้นได้เนี่ยค่ะก็คือมันโดนเสาเข็มอะต่อกระแทกลงไปนึกออกไหมคะมันก็เลยขึ้นมาอยู่ด้านบนทีเนี้ยไอ้อันเนี้ยมันก็เป็นเหมือนกับเสาเข็มของชายหาดเหมือนกันเพราะฉะนั้นถ้ามันขึ้นมาด้านบนได้แล้วเนี่ยแสดงว่าด้านล่างมันเริ่มจะเป็นแบบมีโพรงหรือมีอะไรนะคะมันก็ต่อไปมันก็อาจจะยุบตัวได้ง่ายนะคะต่อไปชายหาดมันก็อาจจะแบบยุบหายไปใช่ค่ะ เพราะมันหน้าตาเหมือนทรายเลยเนาะ
ให้นก บอกฝากให้กล้วยและแป๊ะด้วย
ก็มีแบบ
ซัด
เศษปูนเศษหินที่มันแตกลงมาในน้ำอ่ะเราก็มาเดินเก็บดู ทีนี้มันก็เริ่มเห็นถึงแบบ แท่นปูนเก่าๆที่มันอยู่ใต้ดินที่เขาฝังไว้เศษซากทุกอย่างเลยอ่ะ
เศษซาก เหล็ก
อืมอืม
ใช่มันก็
ที่ผุพัง
อืม
ผุพังหลุดโผล่ออกมา เนี่ยก็เดินเดินอยู่ก็ เก็บเหล็กเก็บปูนได้ ซึ่ง
อันตรายมาก
มันไม่ควรมาอยู่กับธรรมชาติอ่ะมันไม่ใช่สิ่งที่มากับธรรมชาติอยู่แล้วอ่ะ ไม่ควรมี
ครับแล้ว กับนักท่องเที่ยวมันเป็นยังไงครับถ้าความรู้สึกอะครับ
ถ้าอย่างพวกหนูว่าพวกหนูไปเล่นทุกครั้งอ่ะหนูจะสำรวจอยู่แล้วว่าพื้นที่ตรงนั้นมีตรงไหนอันตรายบ้างอะไรเงี้ยค่ะ แต่ว่าคนที่เขาไม่รู้เลยอย่างเช่นนักท่องเที่ยวเห็นว่ามันเป็นทะเลเนาะคำว่าทะเลอะค่ะมันควรจะมีหาดทรายมีอะไรให้เดินได้อย่างมากที่เขาระวังก็คือเป็นพวกขวดแก้วอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าเขาก็คงไม่คิดว่ามันจะมีแบบ
มีหาดทรายมีอะไร
เหล็กหรือปูนอะไรอยู่ในน้ำแบบเนี้ยค่ะแล้วมันก็
ใช่
อืม
เป็นแบบตอไม้หรือแม้กระทั่งบิ๊กแบ็กเองที่ตั้งอยู่อะค่ะมันก็เป็นเหมือน จุดที่ทำให้พวกปะการังมันไปเขาเรียกว่าอะไรมันไม่ใช่ปะการังอ่ะมันเป็นเหมือนแบบเศษเปลือกหอยอะไรเงี้ยที่มันไปเกาะตายๆอยู่มันก็คือคม
ใช่แล้วเหล็กที่มันโดนกัดกร่อนจากน้ำทะเลมันกลายเป็นแหลมขึ้นมาอย่างเงี้ยเลยค่ะ
อืม ใช่
สามารถแบบแทงเข้าไปได้เลย
แทงได้เลย
อันตราย
อืม
ให้มีคนเข้ามาดูนะคะหมายถึงว่ามาดูในที่นี้คือ เรื่องของความปลอดภัยด้วยเศษซากที่มันหลุดร่วงลงมาและอีกอย่างหนึ่งก็คือเราอยากจะฝากถึงว่าจริงๆแล้วธรรมชาติอะค่ะมันควรอยู่แบบเป็นธรรมชาติของมันนะคะดีที่สุดจริงๆแล้วถ้าลองศึกษาดีๆอะไอแนวกั้นคลื่นเนี่ยมันไม่ควรที่จะมากั้นอะไรได้เลยเพราะคลื่นจริงๆแล้วมันก็ไม่มีอะไรกั้นได้ค่ะ มัน
เขาจะปรับสภาพของเขาเองชายหาด
ถ้า ใช่อะ ถ้าจะให้เข้ามานะคะจริงๆแล้วก็ควรเข้ามาดูหาแนวทางวิธีการอื่นดีกว่าค่ะที่ไม่ใช่ กั้นคลื่น
ค่ะ
เราคิดว่าจะส่งผลกระทบกับการท่องเที่ยวไหมครับ
มันส่งผล กระทบอยู่แล้วค่ะหนึ่งก็คือคนเขาก็มาเล่นอาจจะบาดเจ็บมากขึ้นแล้วด้วยความที่ว่า
อืม
condition ของคลื่นและทรายมันเปลี่ยนไปเรื่อยเลยเพราะว่ามันโดนแนวกันคลื่นแบบกระแทกลงไปอะไรเงี้ยค่ะทรายมันก็จะไม่ได้อยู่ร่องตามเดิมการที่เขามาเล่นเขามองเหมือนแบบมันเรียบๆอย่างเงี้ยค่ะมันอาจจะเป็นร่องน้ำก็ได้คนอาจจะจมน้ำตามข่าวแล้วปกติว่าทำไมแหลมเสด็จคนจมน้ำเยอะจริงๆแล้วมันไม่ได้เกิดจากน้ำทะเลอะไรนะน้ำทะเลมีอยู่ทุกที่แต่ว่าด้วยความที่ว่าทรายตรงนี้มันโดนขุด
อืม
ธรรมชาติ
ออกไปลึกนั่นเองเพราะว่า
มันผิดธรรมชาติ
อืม
ใช่มันผิดธรรมชาติมันก็เลยทำให้แบบเกิดอุบัติเหตุเยอะพูดถึงก็ ถ้าเข้ามาซ่อมอย่ามาเลยดีกว่า <laughs> ถ้าเป็นอย่างนั้นเนาะมัน
อืม
ก็จะพังวนลูปอยู่แบบเนี้ย
ไม่จบอ่ะมัน ใช่มันก็ไม่จบสักที
ครับ
ก็คือถ้าอยากจะแก้ปัญหาที่มันจริงๆจังๆก็ควรดูแนวทางอื่นนะคะอย่างเช่นตัวอย่างที่เขาทำ แนว การคลื่นด้านนอกทะเลอย่างเงี้ยค่ะเป็นแบบจุดเหมือนเป็นปะการังเทียมได้ด้วยช่วย ลดแรงกระแทกของคลื่นที่มันจะเข้ามาฝั่งได้ด้วยอะไรเงี้ยค่ะอันนั้นก็อาจจะเป็นการตอบโจทย์ทั้งคนท่องเที่ยวทั้งธรรมชาติที่มันไม่ส่งผลกระทบแบบโดมิโนแบบนี้ค่ะเพราะว่าเกิดตรงนี้มันกันได้อะลองเดินไปทางขวามันก็จะขุดพื้นที่ไปเยอะขึ้นเยอะขึ้นเยอะขึ้นถ้าเราทำอย่างเงี้ยมันก็ไม่จบไม่สิ้นอะมันก็จะยาวไปทั้งรอบประเทศอะค่ะ
อืมครับ
ปรับท่าทาง
อ๋อ